สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยกับช่วงห้องเรียนออนแอร์นะครับก็วันนี้เรามาเรียนเรื่องเซลล์กัน ก่อนหน้านี้มันเหมือนเป็น introduction ทั้งหมดเนาะเป็น intro ที่ยาวมากใช่ไหมยาวกี่ตอนนะ3-4 ตอนใช่ไหมโอเค ตอนนี้จะเข้าตัวทฤษฎีเกี่ยวกับเซลล์แล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วนะครับก็จะมี detail นู่นนี่นั่น แล้วก็เด็กก็แค่ follow up แล้วก็คอยพยายามจดตามแล้วกันนะครับก็ในเรื่องของเซลล์เนี่ยจริงๆ อันนี้มันเป็นการแบ่งประเภทของเซลล์นะครับอันนี้เป็น cell type ซึ่งจริงๆ อันนี้มันเป็น traditional view ผมใช้คำนี้ เพราะว่าปัจจุบันจริงๆ การแบ่งแบบนี้มันก็ค่อนข้างยากแล้วเพราะว่าจริงๆ เราแบ่งพวกโปรคาริโอตเป็น2โดเมนอะไรซึ่งก็ว่าไป เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่ว่า อันนี้เอาแบบพื้นฐานก่อนเนาะ เพราะเหมือนกับเด็กๆต้อง assume ว่าเด็กๆเพิ่งขึ้นมามปลายแล้วเด็กก็จะเพิ่งเจอรู้จักเซลล์ เพราะฉะนั้นเพื่อความง่ายนะครับเขาจะแบ่งเป็นแบบ traditional ก็คือเขาจะแบ่งเซลล์ออกมาเป็น 2 แบบหลักๆนะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นแบบที่เราเรียกว่าโปรแคริโอตกับเซลล์แบบยูแคริโอตนะครับโอเค อันนี้ผมจะพูด introduction ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยโครงสร้างของเซลล์โปรแคริโอตกัน เราก็ค่อยมาทำตารางสรุปกับยูแคริโอต คือยูแคริโอตเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยรายละเอียดในตอนต่อๆไปอีกหลายตอนเลยนะครับ แต่ว่าเราจะมาคุยกันเรื่องของประเภทของเซลล์ภาพรวมก่อนนะครับ โปรแคริโอตเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าสนใจ เพราะว่าถ้าเราถอดรากศัพท์ก่อนนะครับคำว่า pro เนี่ยมันแปลว่าก่อน คำว่า pro เนี่ยมันแปลว่าก่อนนะครับคำว่า karyon จริงๆว่าคำว่า karyon หรือ karyotic เนี่ย รากศัพท์มันมาจากคำว่า karyon karyon เนี่ยมันแปลว่าเมล็ดข้าวโพด แต่ว่าถ้าตีในนัยยะของเซลล์มันจะหมายถึงนิวเคลียสครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแปลง่ายๆเลยก็คือเขาบอกว่าโปรแคริโอตเนี่ยมันเป็นเซลล์ก่อนที่จะมีนิวเคลียส หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันยังไม่มีนิวเคลียส อะไรคือนิยามของคำว่านิวเคลียส เราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้คือนิวเคลียส แต่เด็กก็ต้องมีเยื่อหุ้มใช่ปะแต่เด็กถึงจะบอกว่าได้ว่าโอเค area เนี้ยคือนิวเคลียส แต่ถ้าเด็กไม่มีเยื่อหุ้มเด็กก็จะบอกไม่ได้ว่าตรงนี้คือนิวเคลียส เพราะฉะนั้นโปรแคริโอตเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ ไม่มีนิวเคลียส ทำไมถึงไม่มีนิวเคลียส ก็เพราะเด็กๆไม่มีขอบเขตในการกำหนดนิวเคลียสนะครับ ก็คือเด็กๆไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนั่นเอง หรือ nuclear envelope เด็กๆไม่มีนะครับ โครงสร้างส่วนใหญ่ของพวกนี้เขาก็เลยจะไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ โครงสร้างส่วนใหญ่ของพวกนี้มันก็จะไม่ซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะฮะ พวก ไม่มีออร์แกเนลที่ซับซ้อนต่างๆ ทีนี้ ถ้าเป็นยูแคริโอติกเซลล์ล่ะ ถ้าเป็นยูแคริโอติกเซลล์เด็กก็จะพบว่าโอเค U มันแปลว่าอะไร แท้จริงครับ คำว่า U เนี่ยแปลว่าแท้จริงนะครับ karyon ก็คือรากศัพท์เดียวกันก็คือนิวเคลียส แสดงว่าพวกนี้มีนิวเคลียสแท้จริงหมายความว่าอะไรนะครับพวกนี้มีนิวเคลียส เพราะว่าพวกนี้มี เยื่อหุ้มนิวเคลียสในการกำหนดขอบเขตของนิวเคลียสถูกไหมมีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ในการกำหนด สำหรับกำหนดขอบเขตของนิวเคลียสได้ นะครับทีนี้ ถามว่าใครเป็นยูแคริโอตบ้างยูแคริโอตน่าจะเข้าใจง่ายกว่าก็คือสิ่งมีชีวิตที่รู้จักเซลล์สัตว์เซลล์พืช fungi เห็ดราสาหร่ายอย่างเงี้ยเป็นหมดนะครับเช่น ผมไล่จากสาหร่ายไปละกันสาหร่าย พวก algae ต่างๆนะครับ จริงๆมันมีมากกว่านี้เนาะแต่ว่าผมเขียนง่ายๆที่เด็กคุ้นๆละกัน fungi ก็คือพวกเห็ดราใช่ไหม พืชสัตว์ พวกนี้เป็นยูแคริโอตหมดซึ่งแน่นอนเนาะว่าแต่ละเซลล์มันก็จะมีลักษณะที่มันแตกต่างกันออกไปแล้วแต่นะครับมันก็จะมีลักษณะที่มันแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าเป็นโปรแคริโอตเซลล์ที่เป็นแบบโปรแคริโอตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบคทีเรียซึ่งปัจจุบันนะครับเราแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆนะครับก็คือพวกนี้ก็จะเป็นพวกแบคทีเรียแท้จริงนะครับถ้าเด็กเคยได้ยินเขาจะเรียกว่ามันเป็นโดเมนแบคทีเรีย เป็นพวกแบคทีเรียที่รู้จักพวกอีโคไลไลโซเบียมน่าจะเคยได้ยินนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นพวกโดเมนอาร์เคีย นะครับ อาร์เคียก็จะเป็นพวกแบคทีเรียโบราณอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีทั้งเซลล์โปรแคริโอตและก็เซลล์ยูแคริโอตเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการแบ่งทั่วไปแต่อย่างที่ผมบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแบ่งเซลล์เป็นเซลล์โปรแคริโอตกับเซลล์ยูแคริโอตเขาก็จะแบ่งไปเลยว่าเป็นเซลล์แบบแบคทีเรียเป็นเซลล์แบบอาร์เคียแล้วก็เซลล์แบบยูแคริโอตนะครับอันนี้ผม get สิ่งที่ผมบอกใช่ไหมเพียงแต่ว่าถ้า traditional view จริงๆเขาก็จะมองว่าแบคทีเรียกับอาร์เคีย structure มันถือว่าเป็น prokaryotic cell แต่ว่าจริงๆ หลายๆ อย่างของแบคทีเรียกับอาร์เคียเองเขาก็แตกต่างกันนะครับ อันนี้ผมเสริมเป็นความรู้นิดนึง ถ้าเด็กๆเรียก prokaryotic cell เด็กๆจะเรียกตัวเซลล์มันเน้นที่ลักษณะของเซลล์ แต่ถ้าเด็กๆเรียกสิ่งมีชีวิตนะครับเราจะเรียกสิ่งมีชีวิตที่มี prokaryotic cell ว่าโปรแคริโอต get สิ่งที่ผมบอกมา เพียงแต่ว่าอย่างกรณีของพวกโปรแคริโอตนะครับมันก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ใช้แทนกันได้ว่า prokaryotic cell ก็คือโปรแคริโอตโปรแคริโอตก็คือ prokaryotic cell เด็กๆใช้แทนกันได้เพราะมันคือ1เซลล์คือ1สิ่งมีชีวิต แต่ถ้าเป็นกรณีของ eukaryotic cell อะครับบางอันมันก็เป็นเซลล์เดียวเด็กๆก็ใช้แทนได้แต่ว่าอย่างมนุษย์อย่างเงี้ยเราเรียกว่ามันเป็นยูแคริโอต ประกอบขึ้นมาจากเซลล์ที่เรียกว่า eukaryotic cell นึกออกไหมครับ fungi พวกเห็ดอย่างเงี้ยเป็นยูแคริโอตที่ประกอบขึ้นมาจากเซลล์แบบ eukaryotic cell get เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆจะเรียกสิ่งมีชีวิตที่มี eukaryotic cell เราจะเรียกเขารวมๆว่ามันคือ ยูแคริโอตครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์แบบ eukaryotic cell นะครับถ้าเด็กจัดในระบบของโดเมนมันก็จะอยู่ในโดเมนที่เราเรียกว่า eukarya มันก็จะอยู่ในโดเมนที่เราเรียกว่า eukarya นะครับ เราก็จะมี3โดเมนหลักๆแหละโดเมนแบคทีเรียโดเมนอาร์เคียแล้วก็โดเมนยูแคเรียยูแคเรียก็คือมียูคาริโอตยูคาริโอตก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มี เซลล์แบบ eukaryotic cell นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับน่าจะพอเห็นภาพรวมหลักๆเนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดของโปรคาริโอตนิดนึงก่อนนะครับเป็นความรู้ให้เด็กๆรู้ก่อนนะครับแต่จริงๆเด็กๆอาจจะได้อีกทีตอนเด็กๆเรียนอนุกรมวิธานเรื่องของพวกแบคทีเรียอีกทีนึงแต่ว่าอันนี้ผมจะอธิบายลักษณะโครงสร้างทั่วไปของโปรแคริโอตนิดนึงนะครับว่ามันแตกต่างจากเซลล์ของพวกยูแคริโอตยังไงนะครับโอเคนะครับถ้าเรามาดูโครงสร้างของเซลล์โปรแคริโอตนะครับ prokaryotic cell เนี่ยปกติแล้วมันก็จะไม่มีนิวเคลียสใช่ไหมไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือเด็กๆจะไม่มี nuclear envelope นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะไม่มีนิวเคลียสแท้จริง ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือถ้าเด็กๆไม่มีนิวเคลียสปกตินิวเคลียสทำหน้าที่อะไรครับ มันทำหน้าที่ในการบรรจุสารพันธุกรรมถูกไหม แต่เด็กไม่มีนิวเคลียสแต่เด็กๆว่าแบคทีเรียมีสารพันธุกรรมไหม มันก็ต้องมีใช่ไหมมันไม่สามารถอยู่ลอยๆได้เพราะฉะนั้น มันก็จะอยู่ภายในเซลล์นี่แหละแต่ว่ามันจะอยู่ในบริเวณเฉพาะของมันนะครับซึ่งบริเวณเฉพาะตรงนี้ครับเขาเรียกมันว่านิวคลีออยด์นะครับมันก็จะมีสารพันธุกรรมครับ มันจะยังมีสารพันธุกรรมอยู่แต่สารพันธุกรรมเด็กๆเนี่ย มันจะอยู่ ในบริเวณที่เราเรียกใหม่ว่า นิวคลีออยด์ครับ เวลาเด็กเจอคำว่าลงท้ายว่า OID อะครับมันแปลว่าคล้ายหรือเหมือนเป็นโครงสร้างแบบนี้ครับแต่ตัวมันเองไม่ใช่นิวเคลียสแต่มันเป็นโครงสร้างที่คล้ายกับนิวเคลียสถ้าเด็กดูในภาพอะครับ ตรงนี้คือสารพันธุกรรมสีม่วงตรงนี้คือสารพันธุกรรมของมัน มันก็จะอยู่ใน area บริเวณหนึ่งที่เราเรียกว่านิวคลีออยด์เมื่อเด็กดูภาพจริงด้วยกล้องจุลทรรศน์ TEM เด็กก็จะเห็นว่าบริเวณที่มันจางๆตรงนี้ครับคือบริเวณที่มันบรรจุสารพันธุกรรมแต่เด็กจะเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่เป็นก้อน มันอยู่กระจายกระจายคือมันก็อยู่เป็นบริเวณกระจุกแหละแต่ไม่ได้เป็นก้อนกลมๆเหมือนกับนิวเคลียสปกตินะครับเขาเรียก area ตรงนี้ว่ามันคือ นิวคลีออยด์นะครับ ลักษณะของสารพันธุกรรมเขาก็ต่างกันคือสารพันธุกรรมของโปรแคริโอตเนี่ย คือถ้าเป็นยูคาริโอตเราเป็น DNA ยาวๆลงมานะครับแล้วก็เป็นปลายเปิดแต่ว่าถ้าเป็นกรณีของโปรแคริโอตเนี่ยสารพันธุกรรมจะเป็น circular DNA ก็คือเป็น DNA สายคู่เหมือนปกติเนี่ยเพียงแต่ว่าเขาจะขดเป็นวงนะครับ มันก็จะมีการขดเป็นวงขึ้นมานะฮะ เป็น DNA สายคู่เนาะเป็น double stranded DNA เหมือนเราเลยเพียงแต่ว่าถ้าเป็นของมนุษย์เนี่ย ถ้าเป็นของมนุษย์เนี่ย ปกติแล้วมันจะเป็น วงปิด มันจะเป็นวงเปิดนะครับแต่ของแบคทีเรียเนี่ยเขาจะเป็นวงปิดเป็น circular DNA นะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่2นะครับลักษณะที่3ครับออร์แกเนลเดียวที่เขามีเลยคือไรโบโซม คือถ้าเป็นโปรยูคาริโอตมันก็จะมีออร์แกเนลประหลาดๆเต็มไปหมดใช่ไหม ER Golgi complex ไมโตคอนเดรียคลอโรพลาสต์พวกนี้ไม่มีเลยครับออร์แกเนลเดียวที่เขามีเป็นออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มนะครับแล้วก็เป็นโครงสร้างง่ายๆก็คือตัวไรโบโซมนะครับมันก็จะมีไรโบโซมครับสำหรับสังเคราะห์โปรตีน ซึ่งไรโบโซมที่เขามีเนี่ยมาทำหน้าที่ protein synthesis ก็จริงแต่ว่าโครงสร้างก็ไม่เหมือนกับยูแคริโอตครับมันเป็นไรโบโซมขนาดเล็กครับ เขาจะเรียกว่า 70S S เนี่ยมันเป็นหน่วยของความเร็วในการตกตะกอนเขาเรียก Svedberg unit นะครับ เด็กไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้ครับแต่เด็กรู้แค่ว่ามันเป็นไรโบโซมขนาดเล็กกว่ายูแคริโอตยูแคริโอตไรโบโซมจะขนาดใหญ่กว่านะครับ โอเคเด็กมีเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ แบคทีเรียก็มีเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนกันนะครับอันนี้ปกติอยู่แล้วพอถ้าเด็กจะ define คำว่าเซลล์จริงๆแล้วเด็กคือต้องมีเยื่อหุ้มเซลล์เพราะถ้าไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์เด็กก็ไม่เรียกว่ามันเป็นเซลล์นะครับ มีอีกสิ่งหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาครับคือ ส่วนใหญ่แล้วมันจะมี if any ผมใช้คำว่า if any ก็คือถ้ามีนะครับ ส่วนใหญ่มันมีแหละ 90% ของแบคทีเรียมีก็คือมี cell wall cell wall ของพวกนี้จะเป็นสารพวก เปปติโดไกลแคนนะครับ จะประกอบขึ้นจากสารในกลุ่มที่เรียกว่าเปปติโดไกลแคน ซึ่งเปปติโดไกลแคนเนี่ยมันเป็น complex polysaccharide ครับ มันเป็น complex polysaccharide ก็คือเป็น polysaccharide ที่มีความซับซ้อนค่อนข้างสูงนะครับถ้ามีผนังเซลล์ผนังเซลล์จะไม่เหมือนกับพืชพืชเราเป็นอะไรนะเซลลูโลสถ้าผนังเซลล์ของเห็ดราเราเป็นไคตินแต่ถ้าเป็นของโปรแคริโอตจะเป็นเปปติโดไกลแคน กรณีที่มันเป็นแบคทีเรียนะอันนี้สำหรับแบคทีเรียนะครับสำหรับแบคทีเรีย แต่ถ้าเป็นอาเคียผนังเซลล์จะเป็นสารพวกไกลโคโปรตีนครับ มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะทั่วๆไปของเขานะครับถ้าเด็กดูโครงสร้างของเขาเด็กก็จะเห็นว่าเด็กก็จะมีผนังเซลล์อยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับเด็กก็จะ มีส่วนของผนังเซลล์เห็นไหม อยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับ บางแบคทีเรียบางตัวก็อาจจะมี glycocalyx เคลือบนะครับอาจจะมีสารที่อยู่นอกผนังเซลล์อีกทีก็ได้นะครับเป็นพวก glycocalyx อะไรก็ว่าไปซึ่งอันนั้นก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับหลักๆก็คือโปรแคริโอตของเราเนี่ยมันก็จะไม่มี nuclear envelope นะครับไม่มีนิวเคลียสแท้จริงมีสารพันธุกรรมแต่สารพันธุกรรมเป็น circular DNA แล้วก็อยู่ในบริเวณที่เรียกว่านิวคลีออยด์มีไรโบโซมสำหรับสังเคราะห์โปรตีนแต่เป็นไรโบโซมขนาดเล็กนะครับแล้วก็ถ้ามีผนังเซลล์ผนังเซลล์ก็จะเป็นเปปติโดไกลแคนหรือไม่ก็เป็นไกลโคโปรตีนนั่นเองโอเคอันนี้ก็จะเป็นลักษณะทั่วไปของโปรแคริโอตนะครับทีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเปรียบเทียบสรุปกันนะครับระหว่างโปรแคริโอตกับยูแคริโอตนะฮะว่ามันมีลักษณะอะไรบ้างอ่ะก็เดี๋ยวผมเราเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับสร้างเป็นตารางเล็กๆแล้วกันนะครับ มันมีหลายอย่างที่มันน่าสนใจอยู่นะครับ โอเคนะครับ อ่ะเอาประเด็นแรกก่อนประเด็นแรกที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือเรื่องของ นิวเคลียส ถูกไหมครับนิวเคลียสหรือว่าในเรื่องของ nuclear envelope ก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียส อ่ะเรามาสรุปกันโปรแคริโอตไม่มีแน่ๆนะครับยูแคริโอตมีนะครับอันนี้คือยูแคริโอตทั่วไปเนาะมันก็มียูแคริโอตบางอันที่มันไม่มีนิวเคลียสเนาะเพียงแต่ว่าอันนี้เรามองเป็น typical ของเขานะครับ อย่างที่2ครับก็คือสารพันธุกรรม ถ้ามันเป็นโปรแคริโอตเด็กๆก็จะมีลักษณะเป็น circular DNA แต่ถ้าเป็นยูคาริโอตเด็กๆก็จะเป็น linear linear ก็คือเป็นปลายเปิดนะครับ DNA นะครับ ซึ่ง circular DNA เนี่ยมันพบบริเวณไหน พบบริเวณนิวคลีออยด์เนาะโน้ตไว้นิดหนึ่ง นะครับ อันที่3ครับ ออร์แกเนลที่เขามีคือไรโบโซมใช่ปะ แต่ไรโบโซมของโปรแคริโอตกับยูแคริโอตมันไม่เหมือนกันถ้าเป็นกรณีของโปรแคริโอตเด็กจะเป็นไรโบโซมขนาด 70S ซึ่งมีขนาดเล็ก แต่ถ้าเป็นยูแคริโอตเด็กก็จะมีเป็น 80S ครับ อันที่3อันที่4ครับ โปรแคริโอตมันจะไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มออร์แกเนลก็คือโครงสร้างที่อยู่ภายในเซลล์เนาะแบบที่มีเยื่อหุ้มก็จะเป็นพวก ER กอจิอะไรก็ว่าไปนะครับ ไมโตคอนเดรียอย่างเงี้ยนะครับออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มอื่นๆปกติแล้วมันไม่มีเลยครับในโปรแคริโอตแต่ยูแคริโอตจะมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นยูแคริโอตมันก็จะมีความจำเพาะได้มากกว่าเพราะว่า ยูคาริโอตมันก็จะสามารถแบ่งหน้าที่กันได้มากขึ้นใช่ไหมเช่นเด็กสังเคราะห์สร้างพลังงานเด็กก็ไปโยนให้ไมโตคอนเดรียเด็กสังเคราะห์ด้วยแสงเด็กก็ไปโยนให้คลอโรพลาสต์เด็กอยากสังเคราะห์โปรตีนส่งออกนอกเซลล์เด็กก็โยนไปให้ RER นึกออกไหมเด็กมีการแบ่งฟังก์ชันได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นยูแคริโอตมันก็จะมีขนาดใหญ่กว่าโปรแคริโอตโดย average แล้วนะครับ โอเคปะ แต่ถ้าเป็นพวกโปรแคริโอตไม่มีออร์แกเนลพวกนี้เลยครับมันก็จะเป็นสารทุกอย่างอยู่ในไซโตพลาซึมหมดเลยนะครับ อันที่5ครับ ก็คือเรื่องของ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมละนะครับก็ ผนังเซลล์โอเค cell wall ถ้ามีนะครับถ้ามี แต่ที่ผมบอกไปว่าถ้ามีเนี่ยตัวโปรแคริโอตเด็กๆก็อาจจะเป็นเปปติโดไกลแคนก็ได้ หรืออาจจะเป็นไกลโคโปรตีนก็ได้ แล้วแต่ว่าเป็นกลุ่มไหน ถ้าเป็นแบคทีเรียเด็กก็เป็นเปปไทโดไกลแคน ถ้าเป็นอาร์เคียเด็กก็เป็นไกลโคโปรตีน แต่ยูแคริโอตเนี่ยก็ vary เลยครับ แล้วแต่เลยนะครับ could be either เป็นแบบเซลลูโลส เป็นไคติน ก็ได้อย่างพวกสาหร่ายก็จะหลากหลายกว่าอีกนะครับ โอเค อันที่ 6 นะครับ cytoskeleton ครับ ก็คือพวก network ของโปรตีนที่อยู่ภายในเซลล์ เด็กๆอาจจะเคยได้ยินพวก microtubule microfilament intermediate filament โปรแคริโอตเนี่ยระดับมปลายเราถือว่าไม่มี แต่ว่าผม question mark ไว้เพราะว่าปัจจุบันเราค้นพบโปรตีนหลายตัวที่มันอยู่ในโปรแคริโอตแล้วมันคล้ายกับ cytoskeleton ในยูแคริโอตแต่ไม่ใช่ microtubule ไม่ใช่ microfilament แน่ๆแต่มันมีลักษณะคล้ายกันนะครับผมใส่ question mark ไว้ แต่ว่าในระดับมปลายเด็กๆอาจจะ assume มันคือไม่มีก็ได้ครับ ส่วนถ้าเป็นยูแคริโอตมีแน่ๆ นะครับ เด็กๆเคยได้ยินไมโทซิสไมโอซิสมาการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสไมโอซิส ผมเคยสอนเรื่องนี้ไปแล้วตอน season แรกสุดเลยนะครับ ไมโทซิสไมโอซิสโปรคาริโอตไม่มี ก็เด็กๆไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสไม่มีอะไรเลยถูกไหม มันจะไปไมโทซิสไมโอซิสได้ยังไง แต่ถ้ายูคาริโอตมันอาจจะมีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าในกรณีของโปรคาริโอตอ่ะมันแบ่งเซลล์ได้ แต่มันจะไม่ใช่ไมโทซิสและไมโอซิสการแบ่งเซลล์ของโปรแคริโอตเขาจะเรียกมันว่าเป็น binary fission ครับ แต่ถ้าเด็กไปเจอตำราเก่าๆ ปัจจุบันไม่ค่อยมีคนใช้แหละ เขาอาจจะเรียกว่าเป็นอะไมโทซิสก็ได้ แต่มันปัจจุบันเรานิยมเรียกไปเลยว่าไมโทสไอ binary fission ง่ายกว่า แต่มันไม่ใช่ไอไมโทซิสไมโอซิสเพราะเด็กๆไม่ได้มีการสลายเยื่อหุ้มนู่นนี่นั่นไม่มีนะครับ อันที่ 8 ครับ ตอนเราเรียนหัวข้อก่อนหน้าจำได้ไหม exocytosis endocytosis อันนี้ไม่มีครับ เพราะเด็กๆไม่มี vesicle ครับ vesicular transport ผมใช้คำนี้ละกัน พวก exocytosis endocytosis อะไรก็ว่าไป โปรคาริโอตไม่มีครับยูแคริโอตมีนะครับ อันนี้เป็นลักษณะทั่วไป ผมย้ำอีกรอบหนึ่งว่าอันนี้เป็นลักษณะทั่วไป คือเป็นลักษณะ general นะครับ แน่นอนว่าโปรคาริโอตบางชนิดก็มีความหลากหลายของมันยูแคริโอตยิ่งหลากหลายกว่าโปรแคริโอตอีก เพราะฉะนั้นบางอันมันก็อาจจะมีความแตกต่างเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ เพียงแต่ว่า in general แล้วเนี่ย อันนี้คือความแตกต่างโดยทั่วไปนะครับ เวลาข้อสอบถามเนี่ยก็ควรจะต้องเปรียบเทียบให้ได้ เพราะอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ข้อสอบชอบออก โดยเฉพาะข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยสมัยก่อนชอบออกมากเลยนะครับ โอเคเนาะ น่าจะพอเห็นภาพสิ่งที่ผมกำลังบอกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างของเซลล์นะครับ รูปเซลล์กันนะฮะ เวลาเรียนเรื่องเซลล์ก็ต้องนึกถึงรูปเซลล์ใหญ่ๆอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปร่างของเซลล์สัตว์ ซึ่งอย่างที่ผมบอกย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเซลล์สัตว์ไม่จำเป็นต้องกลม อันนี้เป็นรูปร่างของเซลล์พืช เซลล์พืชก็ไม่จำเป็นต้องเหลี่ยมครับ เพียงแต่ว่า typical cell ส่วนใหญ่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เขาก็จะพยายามวาดออร์แกเนลต่างๆที่มันเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างเซลล์สัตว์มันก็จะมีออร์แกเนลบางอย่างที่เราไม่เจอในเซลล์พืชเลยนะครับ อย่างเช่นพวก centriole ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์การสร้าง spindle fiber นะครับไลโซโซมอันนี้ก็จะเป็นอันที่คนถกเถียงเยอะนะครับหนังสือหลายเล่มเขาก็จะมองว่าไลโซโซมพบเฉพาะในเซลล์สัตว์ เซลล์พืชอ่ะมันมีโครงสร้างที่คล้ายไลโซโซมอยู่ แต่ว่าถ้าไปอ่านใน paper จริงๆเนี่ย นัก ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเซลล์ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ยอมรับว่ามันเป็นไลโซโซมขนาดนั้น เขาก็จะมองว่ามันเป็น vesicle รูปแบบหนึ่ง แต่เด็กจะเรียกว่ามันพืชมีไลโซโซมก็ไม่ผิดนะครับ get สิ่งที่ผมบอกมา คือมีโครงสร้างที่มันคล้ายกันอยู่ แต่จะเรียกว่ามันมีหรือมันไม่มีก็ไม่เป็นไรครับนะฮะ อันนี้คือลักษณะที่มันพบเฉพาะในเซลล์สัตว์ ส่วนที่พบเฉพาะในเซลล์พืชก็จะมีนี่ ผนังเซลล์ แวคิโอ คลอโรพลาสต์ แล้วก็พวกพลาสโมเดสมาตาเดี๋ยวเราจะไปเรียนพวกนี้รายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนพวกนี้ในรายละเอียดกันอยู่แล้วนะครับ เด็กๆเอาภาพรวมคร่าวๆก่อนว่า อันที่เราเจอในเซลล์พืชแล้วไม่เจอในเซลล์สัตว์เลยก็จะเป็นพวก cell wall นะครับ ซึ่ง cell wall พวกนี้ก็จะเป็นสารพวกเซลลูโลสด้วยนะครับ cell wall ที่เราเจอตรงนี้ก็จะเป็นสารพวกเซลลูโลส ถูกไหม แวคิโอเซลล์สัตว์ก็เจอแต่ว่าอันนี้จะเป็นแวคิโอในความหมายของแวคิโอขนาดใหญ่ที่สะสมสารเขาเรียกว่า central vacuole ครับ ส่วนคลอโรพลาสต์ชัดเจนอยู่แล้ว เป็นออร์แกเนลที่เราใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ อันนี้คือภาพรวมหลักๆของเซลล์เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนแต่ละออร์แกเนลละเอียดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมแค่ยกขึ้นมาให้เด็กเห็นภาพก่อนว่า <coughs> สิ่งที่เรากำลังจะเรียนต่อไปมันจะมีลักษณะอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดของแต่ละโครงสร้างนะครับ เรามาดู organization ของ eukaryotic cell ก่อนว่า ปกติแล้วถ้าเราจะแบ่งไอ้เจ้า eukaryotic cell เนี่ยเป็นส่วนต่างๆ มันก็จะมีคำหลาย ๆคำที่ เราอาจจะใช้แทนกันได้ แต่จริง ๆ ความหมายมันอาจจะไม่เหมือนกันโดยตรงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าผมจะแบ่งเซลล์นะครับ ถ้าผมจะแบ่งเซลล์ ผมจะเป็นไมโทซิสเลย สมมุติว่าผมบอกว่าอ่านสมมตินี่เป็น eukaryotic cell นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่ง eukaryotic cell ออกเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ นะครับ กับส่วนที่เหลือทั้งหมดที่อยู่ข้างในนะครับ เอาส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ก่อนนะครับ สิ่งสำคัญที่เซลล์ทุกเซลล์ต้องมี ถ้าไม่มีเราก็จะไม่เรียกว่าเซลล์ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ ถูกไหม ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่เราใช้ในการกำหนดขอบเขตของเซลล์ถูกไหมครับ ถ้าเด็กๆไม่มีตรงนี้มันก็ไม่ใช่เซลล์นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็น cell wall อันนี้คือส่วนที่มันห่อหุ้มเซลล์ อันนี้ถ้ามีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ that's fine don't worry เพราะว่าส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ เพียงแปลว่าถ้าเราเอาเซลล์สัตว์มาหนึ่งเซลล์เด็กๆหักเยื่อหุ้มเซลล์ออก ที่เหลือทั้งหมดเราจะเรียกว่า โปรโตพลาซึมครับ ที่เหลือทั้งหมดเราจะเรียกว่าโปรโตพลาซึม get ไหม เด็กๆได้คำที่หนึ่งละคือคำว่าโปรโตพลาซึมเพราะฉะนั้นโปรโตพลาซึมคืออะไรก็ได้ที่มันอยู่ภายในเซลล์ใช่ปะ ถ้าเด็กๆแบ่งต่อนะครับโปรโตพลาซึมเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนที่เป็น นิวเคลียส คือเด็กๆนึกภาพเซลล์สัตว์ออกใช่ไหมเซลล์สัตว์มันก็จะเป็นเซลล์กลมๆใช่ป่ะมีเยื่อหุ้มเซลล์สมมติแล้วก็มีนิวเคลียสอยู่ภายในแปลว่า ถ้าเด็กๆนับข้างในทั้งหมดรวมนิวเคลียสด้วยเราจะเรียกโปรโตพลาซึมแต่ถ้าเด็กแยกนิวเคลียสออกส่วนที่เหลือที่มันเป็นของเหลวอยู่ด้านนอกเราจะเรียกมันว่า ไซโตพลาซึม เพี้ยนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนละโปรโตพลาซึมมัน cover นิวเคลียสไซโตพลาซึมไม่รวมนะครับไซโตพลาซึมเนี่ยถ้าเด็กๆจะแบ่งต่อนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็น ส่วนที่เป็นของเหลวทั้งหมดกับส่วนที่เป็น ออร์แกเนลส์ครับ ส่วนที่เป็นออร์แกเนลส์เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อก็คือโครงสร้างต่างๆที่อยู่ภายในเซลล์นะครับส่วนที่เหลือที่เป็นของเหลวจริงๆเราก็จะเรียกมันว่าไซโตซอลครับ ไซโตซอลคือส่วนที่เป็นของเหลวแล้วไม่มีออร์แกเนลอื่นๆอยู่ละ เพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันนะไซโตซอลกับไซโตพลาซึมไม่เหมือนกันไซโตพลาซึมมันมีออร์แกเนลอยู่แต่ถ้าเป็นไซโตซอลไม่มีเพราะฉะนั้นเวลาเด็กเรียนเรื่องการหายใจระดับเซลล์แล้วเราบอกว่าไกลโคไลซิสมันเกิดที่ไซโตซอลมันคือเกิดในของเหลวจริงๆเพราะถ้าเด็กพูดไซโตพลาซึมมันอาจจะรวมไมโตคอนเดรียก็ได้ นะครับซึ่งออร์แกเนลเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น2อันหลักๆก็คือกลุ่มที่ ไม่มีเยื่อหุ้ม ไม่มีเยื่อหุ้มก็จะเป็นเช่นพวกไรโบโซม นะครับบางคนก็นับไซโตสเกเลตันด้วยแต่ไซโตสเกเลตันมันเป็นแค่โปรตีนมากกว่านะครับบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ออร์แกเนลส์ ก็ไม่เป็นไรนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มี membrane bound ก็คือมีเยื่อหุ้มมีฟอสโฟลิปิดมาหุ้มมันอีกทีหนึ่ง นะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีเยื่อหุ้ม ซึ่งกลุ่มที่มีเยื่อหุ้มเนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็น1ชั้นก็ได้ครับ2ชั้นก็ได้1ชั้นเนี่ยเด็กๆก็จะเจอเยอะเลยพวก ER Golgi Complex นึกออกไหมvacuole พวกนี้เป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม1ชั้น ส่วน2ชั้นก็จะมีพวกอะไร หลักๆที่เด็กรู้จักก็จะเป็นพวกไมโตคอนเดรีย คลอโรพลาสต์ เพราะฉะนั้นอันนี้เราน่าจะเห็นภาพรวมละนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยจริงๆถ้าเราสรุปออกมา เราก็จะบอกว่าเซลล์เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ก็ได้ผนังเซลล์ก็ได้นะครับกับส่วนที่เหลือก็คือโปรโตพลาซึมเพราะฉะนั้นโปรโตพลาซึมเป็นคำใหญ่สุดใช่ป่ะ โปรโตพลาซึมเป็นคำใหญ่สุด โปรโตพลาซึมหักนิวเคลียสออกแต่เด็กก็เหลือเป็นไซโตพลาซึม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไซโตพลาซึมเล็กกว่านะครับไซโตพลาซึมหักออร์แกเนลออกเหลือแต่ของเหลวจริงๆก็คือไซโตซอลเพราะฉะนั้น 3คำนี้ไม่เหมือนกันนะครับถ้า strictly speaking แล้วเด็กๆไม่ควรใช้แทนกันนะครับเด็กๆควรเลือกใช้ให้ถูกแต่ว่าก็อาจจะใช้แทนกันได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะต้องแยกออกให้ชัดเจนโปรโตพลาซึมคือมีนิวเคลียสไซโตพลาซึมคือไม่มีนิวเคลียสแต่มีออร์แกเนลไซโตซอลคือไม่มีอะไรก็คือจะเป็นพวกสารต่างๆแล้วก็ของเหลวเลยนะครับส่วนที่เหลือทั้งหมดก็จะเป็นออร์แกเนลส์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นออร์แกเนลส์ ออร์แกเนลเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่ไม่มีเยื่อหุ้มกับส่วนที่มีเยื่อหุ้ม ซึ่งส่วนที่มีเยื่อหุ้มก็จะมี1ชั้นกับ2ชั้นนะครับ1ชั้นก็จะมีพวก ER Golgi Vacuole ใดๆก็ตามส่วน2ชั้นก็จะเป็นไมโตคอนเดรียคลอโรพลาสต์นะครับเด็กก็น่าจะพอเห็นภาพรวมของตัวยูแคริโอตทั้งหมดละนะครับลักษณะโครงสร้างของเซลล์เราก็จะมีประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เราคุยอะไรกันสรุปกันหน่อยเรากำลังจะจบหัวข้อนี้ละเราคุยกันในเรื่องของประเภทของเซลล์ใช่ไหมเราบอกว่าประเภทของเซลล์เนี่ยเรามีอยู่2แบบก็คือโปรแคริโอตกับยูแคริโอตโปรแคริโอตก็คือ prokaryotic cell ก็คือมันไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสแต่เด็กไม่มีนิวเคลียสถูกไหมครับเด็กมีสารพันธุกรรมอยู่แต่สารพันธุกรรมก็จะเป็นนิวคลีออยด์นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น eukaryotic cell eukaryotic cell เนี่ยก็จะมีความซับซ้อนสูงกว่าเพราะมันมีนิวเคลียส มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มต่างๆถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นเยื่อหุ้ม1ชั้นพวก ER Golgi หรืออาจจะเป็นพวกเยื่อหุ้ม2ชั้นอย่างพวกไมโตคอนเดรียคลอโรพลาสต์ใดๆก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเด็กจะเห็นได้ว่ายูคาริโอตเนี่ยมันมีการแบ่งส่วนของออร์แกเนลเนี่ยจำนวนมาก เพื่อให้มันทำหน้าที่เฉพาะเพราะฉะนั้นโดยไอเดียแล้วอะครับ in general แล้ว eukaryotic cell ปกติเนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่กว่า prokaryotic cell เพราะว่าเด็กๆมีการแบ่งส่วนต่างๆไปทำหน้าที่เฉพาะได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมหลักๆของเรานะครับในตอนหน้าเราจะเริ่มมาดูส่วนประกอบแต่ละอันของ eukaryotic cell เราหลังจากนี้เราจะไม่พูดถึงโปรแคริโอตละเราจะโยนมันทิ้งไปนะครับเพราะว่าจริงๆเราจะเน้นที่ eukaryotic cell เป็นหลักนะครับเราจะมาพูดส่วนประกอบต่างๆของ eukaryotic cell ตั้งแต่ส่วนที่มันเป็นนิวเคลียสแล้วก็ไปถึงออร์แกเนลต่างๆที่มันอยู่ภายในเซลล์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แต่ละอันมีโครงสร้างหน้าตาหรือว่า มีฟังก์ชันเป็นอย่างไรนะครับงั้นสำหรับตอนนี้เราก็คงต้องจบไปเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราไว้แค่นี้ละกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ